เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่นแรกเนื้อสำริด เหรียญหล่อโบราณที่ทุกคนตามหาสำหรับเหรียญหล่อเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะพบทองแดง 82.23 มีดีบุก 3.252 มีเงิน 0.015 ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะแบบนี้สำหรับเหรียญหลวงพ่อไปอีกหลายๆสิบเหรียญที่ผมนำไปตรวจสอบเราจะไม่ได้พบเห็นเนื้อสำริดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นการดูการพิจารณาวันนี้นอกจากการดูสนิมทองแดง นอกจากเราจะดูร่องรอยความเหี่ยวย่น ร่องรอยความเป็นธรรมชาติที่เราพูดว่าเป็นองค์ประกอบความเก่าเรายังมีเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะที่เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งวันนี้การดูการพิจารณามีข้อมูลมากกว่าก่อนเยอะฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ครับ